หลังจากปรับปรุงห้องนะ ห้องนี้เดิมๆมันมีปัญหาเนี่ย ฝนตกเนี่ยหลังคาเนี่ยน้ำมันจะบ่าเข้ามางี้ และนี่เป็นที่เก็บน้ำเลยนะ มันนองไปถึงนู่นเลย นะอะไรที่ติดพื้นเนี่ยมันจะ เสียหมดเลย เดิมๆก็จะมีไม้พาเลทอยู่กับพื้นเนี่ย 4-5 อัน สุดท้ายก็คือไม้เนี่ย อบจนขึ้นราเลย แล้วก็มีเลี้ยงกล่องต่างๆ กล่องก็ขึ้นปลวก นะ กบเอ้ยตะขาบเอ้ยเต็มไปหมดในเนี่ยน้ำมันเข้า วิธีแก้ไขขั้นแรกก็ต้องคือ เนี่ยใช้เหล็กฉากยกให้ลอยขึ้น ข้างล่างนี่ให้มันโล่งเลย นะ เพื่อน้ำมันเข้ามาแล้วจะ ไม่มีปัญหา แล้วต่อไปก็คงจะต้องทำเขื่อนตรงนี้ ให้น้ำตรงนี้ ไหลลงท่อตรงนี้ นะส่วนฝนที่มันสาดเข้ามา ก็จะหาแผ่นอะไรมาปิดไอ้ตรงตะแกรงนี้ นะ เมื่อน้ำไม่เข้าต่อไปก็แดดก็อย่าให้มันเข้าน้อยหน่อย ของมันจะได้ไม่เสีย ตอนนี้ก็เราปรับปรุงมาระดับหนึ่งแล้ว ตอนนี้เรามีตะแกรงอยู่ประมาณสัก8 7 6 7 อันมั้ง แล้วก็มี ข้างล่างก็จะมีอีก5ตก12 อันสำหรับวางของนะ อย่าลืมฝากไว้นะใครมีบ้านใครก็ตามแต่ถ้าน้ำมันเข้าเนี่ย คุณต้องยกสูงหมดเลยนะ ถ้าคุณยังเป็นห้องเก็บของเนี่ยคุณไว้วางติดพื้นไม่ได้เลย ไม่ว่ามอดเอ่ยแมงสาบเอ่ยทุกอย่างมันจะมาหมด แต่ถ้าคุณยกให้มันลอยขึ้นไปเลย ทุกอย่างจะจบนะฮะโอเคเผื่อจะเป็นประโยชน์ครับ